ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าในสงครามรัสเซียยูเครนกันบ้างนะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียออกมาบอกว่าตอนนี้กำลังวางแผนในการเข้าไปควบคุมภูมิภาคดอนบัสแล้วก็ตอนใต้ของยูเครนขณะที่ฝั่งของยูเครนครับเขาก็มีการอ้างถึงหลักฐานที่บอกว่าการบุกรุกของรัสเซียในครั้งนี้คืออาชญากรรมทางสงครามครับ นี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมจากบริษัทแม็กซาเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกานะครับแสดงให้เห็นภาพของหลุมศพหมู่ อยู่นอกเมืองมาริอูโพลซึ่งบริษัทนี้บอกว่ามีมากกว่า200หลุมนะครับแล้วก็ขยายออกมาจากพื้นที่ของสุสานเดิม โดยสภาเมืองมาริอูโพลบอกว่าบริเวณนี้มีร่างของพลเรือนฝังอยู่มากถึง 9,000 คน ด้านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองมาริอูโพลบอกว่ารัสเซียเก็บศพจากในเมืองมาทิ้งในจุดนี้เพื่อพยายามปกปิดหลักฐานของการก่ออาชญากรรมสงครามครับ ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่ผู้นำ
In addition to bolstering Ukraine's resistance on the battlefield,
รัสเซียอ้างถึงชัยชนะในสมรภูมิมา ริอูโพล
we're also demonstrating our support for the people of Ukraine.
แต่ผู้นำ สหรัฐตั้งข้อสงสัย
Today,
ถึงการกล่าวอ้างในครั้งนี้
the United States is announcing that we've
ครับ แล้วก็บอกว่าไม่พบหลักฐานว่ารัสเซียยึดเมืองนี้ได้แล้ว ล่าสุดนายกเทศมนตรีเมืองก็ออกมาร้องขอให้มีการ
Мы начинали эвакуацию с первых дней марта, они срывали эту эвакуацию.
เปิดเส้นทางอพยพเต็มรูป แบบ เนื่องจากยังมีประชาชน
Мы обозначали места.
ติดค้างในเมืองประมาณ 100,000 คนครับ ขณะที่สื่อของรัสเซียรายงานอ้างนายทหารระดับสูงนะครับว่าตอนนี้กองทัพรัสเซียวางแผนจะเข้าควบคุมภูมิภาคดอนบาสแล้วก็พื้นที่ทางตอนใต้ของยูเครนแบบเบ็ดเสร็จซึ่งถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายของปฏิบัติการพิเศษในเฟส 2 เพื่อสร้างพื้นที่เชื่อมต่อไป ยังคาบสมุทรไครเมีย
I've been deeply horrified and shocked by Russia's invasion of Ukraine.
ขณะ ที่ประธานธนาคารโลกครับบอกว่าการบุก
We're honored to have His Excellency President Volodymyr Zelensky joining us live
โจมตียูเครน ของรัสเซีย สร้างความเสียหายให้กับอาคารสิ่งปลูก สร้าง และระบบสาธารณูปโภคของยูเครนเป็นมูลค่าถึง
from Ukraine.
60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 2 ล้านล้านบาทซึ่งยังไม่รวมกับตัวเลขผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสงครามเนื่องจากการสู้รบยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ